ดาบหักกลางสนามรบน่าจะเป็นจุดจบของทหารคนหนึ่ง แต่กับชายคนนี้ ดาบหักคือจุดเริ่มต้นของตำนาน นี่คือพระยาพิชัยดาบหัก เดิมชื่อจ้อย เป็นชาวบ้านธรรมดาแห่งเมืองพิชัย เชี่ยวชาญการฟันดาบสองมือตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ เข้ารับใช้พระเจ้ากรุงธนบุรี และยืนเคียงข้างสมเด็จพระเจ้าตากสินในทุกศึก แต่ศึกสำคัญที่สุดเกิดขึ้นที่ทุ่งยางใหญ่ ขณะที่ทัพพม่าบุกหนัก พญาพิชัยรบด้วยดาบสองมืออย่างกล้าหาญ จนกระทั่งดาบข้างหนึ่งหักกลางสนามรบ แต่แทนที่จะถอย เขากลับตะโกนขึ้นว่า แม้ดาบจะหัก แต่ใจยังอยู่ แล้วพุ่งเข้าฟาดฟันจนข้าศึกแตกพ่าย พระเจ้าตากสินทรงซาบซึ้ง จึงพระราชทานนามใหม่ว่า พระยาพิชัยดาบหัก กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและภักดีอย่างไม่มีข้อแม้ บางคนสร้างตำนานจากชัยชนะ แต่พระยาพิชัยสร้างมันจากความพ่ายแพ้ชั่วขณะ และหัวใจที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ แม้ดาบจะหักคามือ